วันนี้เราจะทำการเล่นหาของไร้โชคในแทมโบลีนยักษ์และหากใครทำเวลาได้ดีที่สุดเราจะแจกเงินรางวัลถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำให้พื้นมันลื่นก่อน สาม สอง หนึ่งจับเวลา โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ยมีรูมีรู
รูปูหรือเปล่า
เเอาเลยครับก็เจ็ดโหลสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกแล้วก็สวัสดีคนลาวคนพม่าคนกัมพูชาทุกภาคทุกเพศทุกวัยด้วยสวัสดีครับสบายดีบ่อนะครับในวันนี้นะครับผมตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าเราคงไม่ได้ทำคลิปกับไอ้เจ้าแทมโบลีนคุกของเราแล้วเมื่อน้องๆคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากให้ทำอีกผมก็จัดให้ครับวันนี้ผมเกณฑ์คนในครอบครัวหัวฟ้ามาทำการเล่นเกมที่แทมโบลีนคุกยักษ์นะครับผมและวันนี้เราได้ทำการจัดลูกบอลเพิ่มนะครับจากรอบที่แล้ว ห้าพัน ลูกผมจัดอีก ห้าพัน ลูกเป็น หนึ่งหมื่น ลูก
ขันหมากมาแล้วครับ
ไอ้ถ้าถือแปลกๆเราอ่ะ ก็นะครับตัวนี้เราจะทำการเล่นหาของไร้โชคในแทมโบลีนยักษ์เราจะทำการล็อกมือคนที่เล่นนะครับและเราเนี่ยจะทำให้ในแทมโบลีนเนี่ยลื่นที่สุดเท่าที่จะทำได้และเราเนี่ยจะซ่อนกุญแจไว้ในแทมโบลีนยักษ์นี้เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันหาเราจะเข้าไปทีละสองคนนะครับผมหากใครหาได้ก่อนก็จะเป็นผู้ชนะไปและหากใครทำเวลาได้ดีที่สุดในคลิปนี้เราจะแจกเงินรางวัลถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับผม โอเคครับทุกคนครับไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยครับผม intro มา โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการเข้าไปทำให้พื้นมันลื่นก่อนอ่าลื่นด้วยอุ้ยแค่นี้ก็ลื่นแล้วนะแต่ว่าเราจะเพิ่มความลื่นด้วยนี่ฮะนี่ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับมาเย้ โอเค โอเคตอนนี้เราจะเติมลูกบอลกันแล้วนะครับผม เฮ้ โอ้ ไหนลองลื่น ลองกระโดดดูนะ บอกเลยว่าวันนี้มีมันแน่นอน ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะไปทำการแบ่งทีมกันข้างนอกนะครับแล้วเราจะเข้ามาหากุญแจปลดล็อกมือนั่นเองนะครับทุกคนไป MNJ TV เวอร์ชันอัปเกรดวันนี้จะมาสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนนะครับไปกดไลค์แล้วไปดูกันเลยครับผมโอเคครับทุกคนครับแล้วคู่แรกนะครับที่จะเข้าไปหาในวันนี้ก็คือคู่ดีมเมอร์กับ
อืม
บอยอ้วนผอมจอมซน
อ่าคัดกันเองนะคือเขาผมให้เขาจับคู่กันเองนะ
เรื่องของจำนน อ่า
อ่าทำไมถึงเลือกบอย
เพราะว่ามาแทนมาลามิว
อ๋ออ๋อ
ตัวแทนมาลามิว
อ๋อโอเคครับทุกคนครับเราจะทำการล็อกมือของทั้งสองคนอ่านี่ อ่าแล้วทั้งสองคนเนี่ยจะต้องเข้าไปหากุญแจนะครับที่ซ่อนอยู่ในกองลูกบอลในแทมโบลีนและเราจะจับเวลาทีมไหนทำเวลาได้ดีที่สุดเราจะให้เงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทเลยถ้ากุญแจยังไม่หลุดออกจากมือทั้งสองคนเราห้ามลงมาตรงนี้
โอเคครับผม
โอเคพร้อมไหมพร้อม
พร้อมครับ
ไปเชิญแล้วผม
พี่ดูพี่
โอเคทุกคนครับผมได้ซ่อนไว้แล้วนะครับก็อยู่ในนี้นะครับผมจะทำการโยนเข้าไปนะครับ โอเคคุณทุกคนครับเรามาดูกันว่าทีมแรกดีเมอร์กับบอยหรือว่าพี่เสือมาแล้ว เอ็กซ์ สาม เนี่ยจะทำเวลาได้กี่นาทีมาจับเวลากันครับทุกคนครับ โอเคครับผมทุกคนทีมที่หนึ่งเริ่มหาได้ในสาม สอง หนึ่งเริ่ม
ว้าว
โอ้โอ้เออเตะเตะดิ
เฮ้ยฝั่งนู้นหรือเปล่า เฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียง
เออเออ
ไหนวะอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
ไปไหมไปไหมไปไหม ว่ายังไม่โยนลูกกุญแจลงมาดีมึงเชื่อพี่เนี่ย
โยนแล้วโยนแล้วครับโยนแล้ว
อยู่ไหนวะ เฮ้ยมันยากเฮ้ย เฮ้ยไม่มีว่ะอยู่ไหนวะ
ผ่านไปทั้งหมดสามนาทีแล้วผมจะไล่สีให้นะครับว่าสีอะไร
เอ้าอยู่ในลูกบอลเหรอ
ใช่อยู่ในลูกบอลครับผม
เอ้าผมนึกว่าอยู่พื้น
เอ้า
ไม่ใช่ครับอยู่ในลูกบอลนะ
เอ้าผมไม่รู้อ่ะ
เอ้าผมไม่รู้ว่า
มันต้องแฟบๆเว้ย
ไอ้ดีพี่ว่าเราต้องจับมาเขย่าทีละลูกเขาอ่ะ
เสียลูกเลยเหรอ
โอเคครับตอนนี้เวลาผ่านไปทั้งหมดสองนาทีสามสิบวิแล้วนะครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยได้ยินปะได้ยินปะ
กลาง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 
ได้ยินปะได้ยินปะ
โอเคตอนนี้เวลาผ่านไปสามนาทีแล้วนะครับผม ตอนนี้เวลาผมจะใบ้ให้ว่ากุญแจนะ
ต่อไปต่อไป
อุ้ยเจ็บมากเจ็บมาก
ฟังครับฟังกุญแจอยู่ในลูกบอลสีแดงครับผม
สีแดง
โอ้โห
โอ้โหคัดแต่สีแดงนี่ครับ
ยิงโยนไปด้านหลังดิโยนไปด้านหน้าทำไมมันก็กิ้งมาดิน้อง
เอ้า
ถ้าคุณหาไม่เจอคุณก็ออกจากที่นี่ไม่ได้เด็ดขาดครับผม
ถ้าหาไม่
ใจเย็นใจเย็นเราต้องทำได้เราต้องทำได้เราต้องทำให้ได้ครับทุกคน
เด็ด
โอ้
ครับอยู่ในลูกบอล
ถ้ามันอยู่ในลูกบอลสีแดงจริงๆอะนะ
เออ
แกระวังด้วยนะ
แบตกล้องยังไม่พอ
เจอแล้ว ขวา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 
เร็ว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 
โอ้ตอนนี้ผ่านไปเกือบเจ็ดนาทีแล้วครับผม
ไม่ได้พี่ไม่ได้นี่นี่มันต้องรูนี้ใช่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  โอ้คุณผู้ชมนานมาก
หรือรู้ขวาไงได้แล้วได้แล้ว
โอเค
โอเคกดได้ใช่ไหม
ครับผม
ทีมนี้ใช้เวลาไปทั้งหมดแปดนาทีสี่สิบหกวินาทีนั่นเองโอ้ โอเคครับทุกคนครับในรอบนี้นะครับผมพี่เสือได้เลือกทางด้านของน้องบิ๊กสโมกเข้ามาเออออกคลิปครั้งแรก
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าพี่คิดว่าพี่จะทำมันเร็วกว่าแปดนาทีไหม
เป็นไปได้แล้วเป็นไปไม่ได้
อ่ามา
อยู่ที่ดวงละแล้วก็ความคล่องแคล่วว่องแววของแมว
โอเคทั้งสองคนตอนนี้ต้องรักกันแล้วนะครับผมผมจะเริ่มจับเวลาเลยนะสามสองหนึ่งจับเวลา โอ้ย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 กรรมการจะล่วงเลยโอ้ย โอ้ย โอ้ยทำเวลาได้ดีมากครับทุกคนครับ
สีไหนวะ
เฮ้ยทีมนี้ตั้งใจหามาก
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มีอะไรพี่เขาหลอก
เวลาจะครบสามนาทีแล้วครับผม โอเค ผมจะบอกสีแล้วนะครับว่าสีที่ผมซ่อนไว้นั่นก็คือสีส้มครับผม
ไอ้บิ๊กมันรู้เลยนะไอ้บิ๊กมันวางสีส้มแต่แรก
ผมบอกเลยว่าทีมนี้ตั้งใจจัดจัดมากดูที่ว่าจะทำเวลาได้ดีมาก
ปั๊บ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 
สี่นาทีแล้ว ทำเวลาหน่อยครับผม
เฮ้ยไอ้บิ๊ก พี่เนม
เออเออมันมองไม่เห็นได้ไงวะ
เออว่ะพี่เนมเห็นปะ
เห็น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  เจอผมก็จะไม่บอกครับว่าอยู่
เจอแล้วครับ
เฮ้ย
เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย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 เอาว่ะเอาว่ะ
เอาเร็วเร็วเร็ว โอเค
โอ้ยไอ้บิ๊กมันขันไวเกิน
เฮ้ยทำไมขันไวยังอ่ะ
โอเคครับผม
ไอ้ดีมันแพ้วะ
ทีมพี่เสือทำเวลาไปทั้งหมดห้านาทียี่สิบสามวินาทีครับผม
โอเคครับผมนะครับต่อไปนี้ครับก็จะเป็นคู่สุดท้ายของวันนี้
โทษครับ
ก็จะเป็นคู่สุดท้ายของวันนี้แล้วครับผมนั่นก็คือ MNJ TV แล้วก็อิตาเนียนะครับผมจะเป็นคู่สุดท้ายที่ช่วยกันตามหากุญแจวิเศษที่จะมาไขเพื่อเอาชีวิตของตัวเองออกไป
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
จากคุกนี้ครับคิดว่าจะทำได้ดีหรือเปล่าครับ
อ่า
ก็ระดับ อ้าว คนเล่นไม่ลื่นคนลื่นไม่เล่นระดับ MNJ TV เวอร์ชันอัปเกรดผู้สร้างโนหนึ่ง
อ่า
ครับ
ครับผม
อยู่กับ
กับผู้ช่วยสร้างโนหนึ่ง
อ่า
อ่า
เราอยู่ด้วยกันเราชนะอยู่แล้ว
ครับ
ขออนุญาตนะครับออกก่อนนะครับ
แหมพี่ว่าจะลื่นสักทีนึงอันแน่ อันแน่พูดปุ๊บลื่นปั๊บ
โอเคครับผมผู้เข้าแข่งขันพร้อมหรือเปล่าครับ
พร้อมครับ
พร้อม
สาม สอง หนึ่งเริ่ม
เอาจริงๆนะทำไมล่ะเฮ้ย
ไปแล้วฮะตอนนี้สำหรับคู่สุดท้ายนะครับผมได้เริ่มการค้นหาแล้ว เขาจะมีเทคนิคอย่างไร
เฮ้ยมีรูมีรู
รูปูหรือเปล่าปูหรือเปล่า
อ้าวมันหลุดเหรอมันหลุดออกไปเหรอสีส้มเหรอ
ไม่ไม่ไม่หลุดแน่นอนเข้าไปลึกด้วย
ใช่ พี่หาฝั่งโน้นผมหาฝั่งนี้
โอ้พี่รู้วิธีต้องยืนก่อน
ยังไง อ่า
เราต้องทำการมองซีคิวอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราจะวนอย่างนี้
อ่า อ่า
อ่าผมเชื่อลองดูหนึ่งสองสาม เฮ้ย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 พวกพวกพวก
เฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ ย
ไม่มันโผล่ขึ้นมาวะ
เออ
เฮ้ย
เอาพี่ก่อนพี่ก่อน
พี่ก่อนพี่ก่อนพี่พี่ก่อนพี่ดีกว่า
พี่ พี่เอ้
เอ้
ย
โคตรไวผมบอกเลย
เอาเอา
ข้างหนึ่งตอนนี้ผ่านไปสี่นาทีแล้วนะครับผม
พี่พี่ช่วยพี่ช่วย
มันลื่นมันลื่นมากมันลื่นมาก
ผ่านไปสี่นาทีสี่สิบวิครับ
พี่ฟังพี่ฟังพี่ฟังต้อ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 งแง้ฝั่งนู้น
ไขไม่ออก
พี่ถูกปะ
ทางนี้ถูกแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
มันลื่นอ่ะ
ทีมนี้นะครับเป็นทีมที่เจอกุญแจไวมากครับแต่ไขไม่ออกครับเวลายังเดินต่อไป
ไอ้ดิมันเหลี่ยมปะวะ
พวกเราโอเคเลย
ตอนนี้ผ่านไปสองนาทีครับผม
ไวจริงไวจริง ไงเนี่ยฮะ เฮ้ยเฮ้ยกุญแจหาย
กูเห็นแล้วมันกลัวจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เฉยเอาดีเฮ้ยเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
เฮ้ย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 เร็วเร็ว
ไม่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 ได้อยู่ได้อยู่
ฝั่งไหนนะฝั่งนี้เหรอ เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ไหนนะ
สองนาทีสิบสามวินาทีครับผม
เฮ้ ยโคตรไว
เอ้ย
MNJ TV เวอร์ชันอัปเกรด โอเคครับทุกคนครับเอาเป็นว่าในเกมแรกก็ไม่ต้องวัดแล้วนะครับว่าใครชนะนะครับผมอันดับที่สามเนี่ยได้แก่ทีมดีเมอร์นะครับอันดับที่สองได้กับทีมพี่เสือมาแล้วนะครับผมและอันดับที่สามได้กับทีม MNJ TV เวอร์ชันอัปเกรดน้องมะม่วงกับพี่เนม MNJ TV ครับผม
กับน้องลำไยน้องลำไย
ก็นะครับแต่ว่าเรายังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับเรายังมีเกมพิเศษนะครับหรือว่าเป็นเกมรับนะครับใครที่ไม่ได้ในรอบนี้นะครับก็ไม่ต้องเสียใจเพราะว่าเรายังมีเกมรับให้นะครับเกมนั้นก็คือใครที่ยืนอยู่บนนี้ได้นานที่สุดโดยที่ไม่ล้มจะได้รับเงินรางวัลถึง สองหมื่น บาทนั่นเองครับผม
เฮ้ย
โอเคครับทุกคนขึ้นมาเลยครับโอเคครับทุกคนครับเราจะปิดผนึกคุกแทมโบลีนแล้วนะครับผมเออ อ่า มาตอนนี้ทุกคนพร้อมนะครับผม อุ้ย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 
โอ้ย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 
เกือบเกือบเกือบโอเคครับทุกคนครับใครที่ยืนได้นานที่สุดในนี้จะรับเงินรางวัลไปถึง สองหมื่น บาทนะครับทุกคนครับมาเราจะเริ่มในสาม สอง หนึ่งเริ่มครับผม
เอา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 
มาดิมาดิมาดิ
ทำไมคุณไหลอยู่ เลย เลยพี่เสือลงได้ไป
เฮ้ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาเลย เอ้ยมาเลย มาเลย มาเลย
เกือบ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 
ล้มล้มเกือบเกือบเกือบยังไม่ล้มยังไม่ล้มกลัวพี่เดวมาล้ม อ่ะมาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้มได้มั้ยล้มได้มั้ย มาเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ปวดเลื่อนจะล่วงไปทำไมโดนขากูเอง
โอ้แพ้เลย
พี่เนมแล้วทีเนี้ย
กระโดดเรา
พี่เดวจะล้มแล้ว
นี่แย่จริงอันนี้แย่จริง
จับเราเจ้า
เพื่อชิงมาทำไม
อ่าไหนๆก็ทุกคนวนครบแล้วใช่ปะเพราะฉะนั้นทุกคนปล่อยมือครับผม ใครที่เป็นผู้ชนะสามคนจะได้รับเงินรางวัลถึงสองหมื่นบาท เริ่ม
มาเลยมาเลย
เฮ้ยมาแล้วพี่บุ๊กมาแล้ว
ไอ้พี่
เฮ้ยให้พี่บุ๊กลองก่อนเดี๋ยวเหยียบ
ลงไปก่อนลงไปก่อนลงไปก่อน
โอ้ ย
ไอ้บอยมันโหดจังวะมันตัวใหญ่ไง
เหยียบตรงไหนล้มตรงนั้นไอ้นี่ผมก็ตัดขาล้มนะที่จริง
เออผมแพ้เพราะพี่บอยตัดขาผมเนี่ย
โอเคตอนนี้เหลือบอยกับบิ๊กสโมกตัวเล็กที่สุดกับตัวใหญ่ที่สุดใครจะเป็นฝ่ายชนะ สามสองหนึ่งเริ่มครับผม
มาดิมาดิมาดิพี่
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
กูเหนื่อย
เฮ้ย
ไอ้บิ๊ก เฮ้ยไอ้โคตรแข็งอ่ะโคตรแข็ง
พี่บอยเขาเหนื่อยแล้วพี่บอยเขาเหนื่อยแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
มาดิครับ
มาดิมาดิ
เฮ้ย นานๆใช้ก็ได้เว้ย คนที่ได้รับเงินรางวัล สองหมื่น บาทไปคือน้องบิ๊กสโมก โอเคครับทุกคนครับเอาเป็นว่าแล้วหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยและอยากให้เราทำอะไรอีกมันๆฮาๆก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับดูมาถึงตอนนี้แล้วติดตามให้กันหน่อยนะโอเคครับทุกคนครับแล้วก็ฝากช่องดีมเมอร์นะครับพี่เสือมาแล้วนะครับผมอินเสเนียซีเฮดนะครับผมแล้วก็น้องบิ๊กสโมกน้องบอยพี่เสือ เอ็กซ์ สาม นะครับผมแล้วก็ พี เอส ทู เค เอฟ เอฟ ที่เป็นตากล้องด้วยนะครับวันนี้เอาเป็นว่าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย